เพลงบทที่516เพลงบทที่516เพลงไทยนมัสการบทที่239สิ่งที่ถวายพระเจ้า สิ่งที่ถวายพระเจ้า ทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ ซึ่งสามนานาที่เรามีอยู่ พระเจ้ามอบให้โดยตรงอาเมน พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปฐมกาลบทที่1ข้อที่6ถึง8ปฐมกาลบทที่1ข้อที่6ถึง8พระเจ้าตรัสว่า จงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำ แยกน้ำออกจากกัน พระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้น แล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ ภาคพื้น ออกจากน้ำที่อยู่ เหนือ ภาคพื้น ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่า ฟ้า มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สอง อาเมน โดยพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ มีหัวข้อ พระเจ้าทรงสร้างโลก ที่สอง คือ สร้าง ฟ้า เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าปฐมกาล เมื่อพระเจ้าทรงสร้าง ครั้งแรกสภาพก็ไม่มี ความสว่าง พระเจ้าก็สร้าง ความสว่างเป็นครั้งแรก หลังจากนั้น ก็สภาพของการสร้างพระเจ้าครั้งแรกนั้นก็มีน้ำเยอะ เหมือนโคลน ทำให้ต้องจัดการ น้ำ ให้ไม่ใช่น้ำอยู่ด้วยกันกับพื้นที่ที่ไหนก็ตาม ให้ เนี่ยเป็นการ ทำให้ จัด ที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ ทำให้เหมือนจัดการน้ำทำให้มีฟ้า ทั้งหมดเป็นประการสามประการด้วยกันประการแรก พระเจ้าทรงสร้าง ฟ้า ข้อที่6ถึง7เราบอกแล้วเมื่อพระเจ้าทรงสร้าง โลกนี้ เต็มด้วยน้ำ เต็มด้วยน้ำแล้ว เหมือนไม่มีระเบียบ เหมือนมั่วกันเลย เพราะพระเจ้ายังไม่จัด ระเบียบอะไรเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าจำเป็นจัดระเบียบ น้ำไม่ใช่อยู่ทั่วไป น้ำอยู่ที่ข้างบนน้ำอยู่ที่ข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่าง ถ้าไม่เมื่อน้ำอยู่ที่ข้างบนและน้ำอยู่ที่ข้างล่างและอยู่ตรงกลางนี่มันว่างเปล่าแล้ว ว่างเปล่า เรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าเป็นฟ้า หมายความว่าวันนี้พระเจ้าทรงสร้างฟ้า แท้จริงแล้วพระเจ้าไม่ใช่สร้าง ไม่ใช่สร้างเลยนี่ คือหมายความว่าจัดการที่สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแล้วจัดให้เรียบร้อย นะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงสร้างจริงๆเรียกว่า creation แต่ว่ามันช่วงนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นไม่ใช่เรียกว่า creation make นะนี่เป็นอย่างนั้นเลยครับ หมายความว่าที่นี่เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้เต็มด้วยน้ำเลย แท้จริงแล้วน้ำนั้นก็สำคัญมาก นะไม่ใช่ไม่สำคัญ แต่ว่าอย่างไร น้ำนี้ไม่จัดน้ำไว้ มนุษย์เรานี้หรือสิ่งที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องจัด น้ำให้เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นอย่างนั้น ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นขึ้นไปข้างบน ไอ้น้ำทำให้อยู่ที่ข้างบนเลยมีน้ำอยู่ที่ข้างบน น้ำเหมือนแข็งเหมือนแข็งเลย น้ำนี่มันเป็นน้ำแข็งแล้วดูเหมือนเป็นหินเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีอยู่ที่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นอยู่ตรงกลางนี่ว่างเปล่า นี่พระเจ้าเรียกว่านี่เป็นฟ้า หมายความว่าวันนี้พระเจ้าสร้างฟ้า นี่เป็นอย่างนั้น มนุษย์เรานี่จำเป็นนะ ร่างกายของเรามีส่วนประกอบน้ำเยอะ ถ้าน้ำไม่มีแล้วพวกเรานี่มันไม่มีกำลัง แต่ว่าถ้ามนุษย์เรานี้ก็ดีหรือสรรพสิ่งทั้งปวงก็ดีถ้ามีน้ำเยอะน้ำท่วมตายเลย อยู่ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแหละน้ำน้อย สมมติว่าน้ำน้อย แห้งแล้งเลยก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน หมายความว่าน้ำที่ จำเป็นมากแค่ไหนก็แค่นั้นเท่านั้น ทำให้ปล่อยน้ำไว้อย่างนี้แล้วสรรพสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตนั้นอยู่ไม่ได้ แม้แต่ต้นไม้บางชนิดนั้นมีน้ำเยอะแล้วตายเลย นะบางชนิดนั้นน้ำเยอะถึงจะอยู่ได้ นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้นน้ำต้องรู้นิสัย ต้นไม้ พืชอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นให้รดน้ำอย่างเหมาะสมกับนิสัยของมันนั้น ที่นี่เรียกว่าฟ้า ภาษาไทยเรียกว่าฟ้า ภาษาต้นฉบับบอกว่ามันจริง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 ตัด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 เปิดไว้ เมื่อเหมือนอะไรก็ตามนี้มันให้ไม่เรียบร้อยแล้วมันติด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 เลยให้เปิดไว้ ดูเหมือนว่าฟ้านี้ก็เหมือนเปิด ไว้นี่เป็นอย่างนั้น หมายความว่า ครั้งหนึ่งนั้นไม่มีระเบียบ สร้างแล้วยังไม่มีระเบียบ แต่พระเจ้าจัดการให้มีระเบียบ ทำให้เป็นฟ้า ทำอย่างนั้นได้แล้ว ประการที่สอง เมื่อพระเจ้า จัดน้ำให้เรียบร้อย ทำให้มีอะไรบ้าง หมายความว่าในน้ำต้องมีระเบียบ อยู่ที่ไหนก็ทำไม่ได้ ต้องมีระเบียบ สังคมของเราต้องมีระเบียบ ที่ไหนก็ตามต้องระเบียบ ปลูกข้าวก็ต้องระเบียบเรียบร้อย ถึงจะมีประโยชน์ แท้จริงแล้วมีระเบียบวินัยก็ดี การกฎจราจรมีระเบียบถึงจะพวกเรารักษาชีวิตของเราได้ นะ ระเบียบ สังคมในที่ระเบียบอย่างเคร่งครัดหมายความว่าสังคมชั้นสูงพอสมควร เราไม่รู้ว่าพระราชวังเป็นอย่างไร แต่ว่าสงสัยมีระเบียบเคร่งครัดกว่าที่เป็นชาวบ้านพวกเรานี่ นะ ชาวเมืองนี่อาจจะต้องมีอยู่ในระเบียบมากกว่าชาวชนบท มันเรื่องธรรมดา เมื่อพระเจ้า ครั้งหนึ่งน้ำที่ไม่มีระเบียบ พระเจ้าจัดการให้เรียบร้อย ให้มีระเบียบ ทำให้บางทีเรียกว่านี่เป็นทะเล นี่เป็นบึง นี่นั้น ใต้น้ำนี่อะไรก็ตามก็ให้เป็นอย่างนั้นแล้ว น้ำอยู่ที่ข้างบนนั่นแหละ เหมือนอยู่ที่เมฆอยู่ในเมฆ นะใช่ไหมครับ และต้องปกคลุมที่เป็นโลกของเราที่เรามีอยู่ พวกเราอยู่ในโลกนี้ ที่เป็นน้ำอยู่ในข้างบนนี้ต้องปกคลุมที่ พื้นที่ที่เราอยู่ นะ เมื่อพระเจ้าทรงแยกกัน ให้มีระเบียบ และทำให้เป็นอย่างนั้นแล้ว ทำให้น้ำนี้มีประโยชน์ ถ้า น้ำไม่มีระเบียบอยู่กับเรา <laughs> ตายก็ได้ หิวก็ได้หิวน้ำก็ได้หลักสไลเป็นอย่างนั้นประการที่สาม <coughs> เมื่อน้ำนี้ข้างบน ไปเลย ลงมาข้างล่างว่างเปล่าพระเจ้าเรียกที่นี่เรียกว่าฟ้า ฟ้าหลังนั้น เพราะว่าน้ำนั้นเต็มอยู่แล้ว แต่ว่าให้มีระเบียบ จัดน้ำให้ขึ้นไปข้างบนลงไปข้างล่างเมื่อกี้นี้อธิบายแล้วขึ้นไปอย่างไรไอ้น้ำขึ้นไป อยู่ในเมฆ มีน้ำอยู่ที่โน่นเพราะฉะนั้นมันอะไรนี่นะฝนมาจากที่ข้างบนมันใช่หรือ แต่มีน้ำอยู่ที่ข้างล่าง ถ้าเหมือนน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ต้องลงไป ทำให้ มีว่างเปล่า ส่วนหนึ่งเรียกว่าฟ้า เพราะฉะนั้นฟ้านั้นแหละต้องมีข้างบนก็มีน้ำข้างล่างก็มีน้ำด้วย นี่เป็นอย่างนั้น บางครั้งอาจจะเราเข้าใจได้ที่เป็นสมัยของ น้ำท่วมของสมัยโนอาห์ ช่วงนั้นน้ำมาจากไหน พระคัมภีร์เขียวนะน้ำมาจากข้างบนเลยฝนตกหนัก เวลาเดียวกันน้ำมาจากข้างล่างด้วย เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเป็นอย่างนั้น หมายความว่าน้ำอยู่ที่ข้างบนเลยน้ำอยู่ที่ข้างล่างเลยมันทางส่งที่มาแล้วน้ำท่วมโลก คนบาปทั้งหลายตายหมด นอกจากครอบครัวของโนอาห์เท่านั้น น้ำนี้แท้จริงแล้วไม่ประโยชน์แก่มนุษย์เหล่านี้ แต่ว่าบางครั้งนี่แหละ เหมือน ที่เป็นทำลายพวกเรา ถ้าเราไม่เชื่อฟัง เพราะว่าสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นแหละมันเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่อยู่แล้ว มนุษย์เรานี่ดูมัวนะไม่ใช่มันเชื่อฟังพระเจ้าเต็มที่ เพราะเป็นคนบาป คนบาปนิสัยคนบาปก็เป็นอย่างนั้น ไม่ฟัง ลูกของเราไม่ฟังเราทำไมเขาเป็นคนบาป อย่ามั่นใจว่าผมไม่ใช่เป็นคนบาป เราเป็นคนบาป ทำให้ดื้อ สร้างปัญหา ตัวเองก็ดี ลูกก็ดี <laughs> เพื่อนบ้านก็ดี มันเขาเป็นคนบาปแล้วเหมือนทำชั่วร้าย เราพูดบ่อยครั้งแล้วพวกเราเก่งทำชั่วร้ายเก่งกว่าเก่งทำชั่วร้ายมากกว่า มันทำกันดี เพราะพวกเราต้นฉบับนี้เป็นคนบาป ทำให้โดยธรรมชาติแล้วก็เป็นอย่างนั้น แต่เราพยายามทำกันดีมากกว่าทำชั่วร้าย คือเป็นหน้าที่ของศาสนา แต่ว่าศาสนาคริสต์นั้นไม่ใช่แค่ในเท่านั้นศาสนาคริสต์นั้นแหละไม่ใช่ทำกันดีมากกว่าทำกันชั่วไม่ใช่อบรมสั่งสอนให้สร้างชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นชาวสวรรค์นั้นแหละต้องเป็นกลับใจเสียใหม่ กลับใจเสียใหม่ไม่ใช่เป็นคนดีเท่านั้นคนดีก็ไปสวรรค์ก็ไม่ได้ พวกเราเป็น เปลี่ยนชีวิตมันเหมาะสมกับชาวสวรรค์ถึงจะพวกเราก็ไปสวรรค์ได้ พระคัมภีร์เขียนไว้แล้ว ผู้ที่จะไปสวรรค์ต้องพึ่งอาศัยพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระเยซูคริสต์พึ่งอาศัยพระเยซูคริสต์เพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางตายเพื่อคนบาปเราเองแหละทำให้ความชอบธรรมของพระเยซูสวมทับสวมชีวิตของเรา ถึงจะมันความชอบธรรมของพระเยซูให้เป็นของเรา โดยความชอบธรรมของเราไปสวรรค์ไม่ได้แต่ว่าโดย ความชอบธรรมของพระเยซูทำให้เราไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่รู้จักพระเยซูไปสวรรค์ไม่ได้ไม่มีทาง สวรรค์นั้นก็มันพระเจ้าเจ้าของพระเยซูเป็นผู้แทนและ ยุคสุดท้ายมารับพวกเราไปสวรรค์แต่ว่าไม่ติดตามพระเยซูนั้นก็ส่งไปอีกที่หนึ่ง โอเคเมื่อพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง วันที่สองคือแท้จริงนั้นมันการสร้างพระเจ้านั้นแหละไม่เหมือนสร้างครั้งแรก เพราะว่าสร้างไว้แล้วให้จัดการ make ไม่ใช่ creation นะ make และให้ที่พระเจ้าทรงสร้างนั่นแหละให้เรียบร้อยสมบูรณ์ขึ้น คือเป็นวันที่สองที่สร้างฟ้า ที่เป็นอย่างนั้นแหละ แท้จริงแล้วสร้างฟ้า นะ เหมือนดูมัวนะยังไม่เสร็จ เราเช็คดูแล้วยังไม่เสร็จเพราะอะไร เมื่อวันที่สามอาทิตย์หน้า ก็พระเจ้าทรงสร้างมืด แผ่นดินและทะเล และให้เป็นอย่างไรมีมืดกับทะเล ให้สิ่งที่อยู่ในมืด ก็ สร้างเลย สิ่งที่น่าจะอยู่ที่ทะเลก็สร้าง ว่างเปล่าไม่ได้ว่างเปล่านี้ก็มันเสียไปเลยเพราะฉะนั้นแผ่นดินนี้มันเต็มด้วยพืชบ้างต้นไม้บ้างต้นผลไม้บ้างดอกไม้บ้างอะไรเต็มเลย ที่ดินในที่เป็นว่างเปล่าเสียไปเลย ที่ดินในว่างเปล่าไม่ได้ใช้แล้วรัฐบาลก็เก็บภาษีแต่ว่าพวกเราใช้อยู่เขาไม่เก็บภาษี <laughs> และ ทะเลเหมือนกันนี่ มันแผ่นดิน มืดอย่างนั้น ที่ทะเลนั้นเป็นอย่างไรก็ทะเลสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในทะเลก็มี เมื่อเราเข้าไปที่ทะเลก็รู้ว่า นี่นั้น เพราะฉะนั้นต่อไปเมื่อพระเยซูนี้พระเจ้าทำอย่างนั้นไปแล้วให้สำเร็จนะสำเร็จนะวันที่สองที่พระเจ้าสร้างนั่นแหละให้ เต็มสิ่งที่น่าจะอยู่ที่นั่นแล้วให้เสร็จเราพูดอย่างนี้ได้ขอรวมใจกันอธิษฐานครับ ขอพระคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เรารู้ว่าโรงนี้ไม่ใช่เกิดเอง แต่พระเจ้าทรงสร้าง เพื่อมนุษย์เรานี้ เพราะมนุษย์เรานี้ก็สร้างสุดท้าย สมมติว่าสร้างคนเกิน สิ่งที่โรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว มนุษย์เรานี้ต้องตายแน่ แต่พระเจ้ารู้ล่วงหน้าทำให้พระเจ้าเตรียมโรงนี้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นสร้างพวกเราให้พวกเราสะดวกสบาย วันนี้เราเห็นที่พระเจ้าทรงสร้างฟ้า วันนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ก็ไม่ใช่สร้างเหมือนกับไม่มีอะไรเลยสิ่งที่มีอยู่ สร้าง เหมือนสิ่งที่อยู่ที่มีอยู่ที่โน่นแล้วให้มีระเบียบวินัย นะให้จัดกันให้เรียบร้อย ทำให้ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นก็ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ขึ้น ขอขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงสร้างโลกนี้เพื่อมนุษย์เหล่านี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน